สวัสดีครับกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งในช่วงของภาษาลิเกวันละคำแบบฉ่อยๆกับคุณากรนะครับ วันนี้ผมพูดถึงเรื่องของนินทาเมียนะครับ พูดถึงนินทาเมียก็เป็นหลายคนอาจจะรู้จักกันมาบ่อยๆในเรื่องของภาษาเมีย ดูซิว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ กับเหตุการณ์นี้เชิญสดับรับชมได้ณบัดนี้ครับ มาคุยกันเรื่องภรรยา ไม่รู้จะเลือกใคร พูดเรื่องมัคคทายก อดออมไว้ใช้ ไม่ลามกสกปรก เอาเงินไปหยอดกระปุก ได้1 ถึง 100 คว้าละ รอบยกให้ แล้วเงินน่ะมีไม่ถึง 3,000 หรือเปล่า คนเก็บตังค์มันต้องมีเก็บตังค์ให้มากขึ้น เวลาเก็บตังค์มันก็มีแค่100บ้าง 2,000 ถ้าเป็นมหาเศรษฐีก็ต้องมากกว่านี้ เวลาที่จะต้องเก็บเงินก็ต้องเก็บเงินอยู่ที่หลายอย่างด้วยกันเวลาที่ต้องเจอก็คือมาอยู่ตรงนั้น เวลาทำทุกสิ่งก็ต้องอยู่ที่เงิน ถ้ามีหลายล้านก็ไปซื้อคอนโด ถ้ามีมากกว่านี้ก็ซื้อบ้าน ถ้าเป็นซื้อรถคงไม่ถึงเรื่องของผู้คติหรือเปล่านะฮะ แล้วคนบอกว่ากินแกงส้ม กินส้ม แล้วเอาหมามากินแกงส้มเนี่ยนะ บอกว่าคนเจ็บแคบ คนอื่นเขามีน้ำใจ ตอนนั้นซื้อชะอม มากินแกงส้ม แล้ววางไข่ชะอม แล้วใส่หม้อ แล้วให้มากิน แล้วกินได้ยังไง ตะโกนว่ากินแกงหมา แล้วว่าไม่เป็นไร คนทานแกงส้มมันก็รู้สึกว่า เวลาที่แกงส้มกินเข้าไปรู้สึกว่ามันก็ดีมาก ต้องไข่กับกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้มันมีรสชาติเรื่องของพริกแกงให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะฮะ และก็หลายคนอาจจะคิดว่าต้องเจอกันมาในช่วงนั้นบ่อยๆ ซึ่งทุกสิ่งอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆนะครับ พอหลังจากนั้นก็ไปซื้อของมาเสร็จปุ๊บ ซื้อของมาให้ตรงท้ายกระบะนะฮะ เมียเขามันอ้างไงจัง หลังจากนั้นไปซื้อของที่ห้าง ซื้อของหลายอย่าง เอามาขนในกระบะ และมีของเยอะแยะ แต่มาเด็กมาช่วยขนของ แล้วที่ขนของอ่ะ ขนของเยอะหรือยัง แล้วพอดูก่อนว่า แล้วจะทำยังไง จริงๆ แล้วก็เวลาที่เมียต้องใส่ใจในเรื่องของวงการนี้ เรามักจะคือทุกสิ่งทุกอย่างว่า ถ้าไปซื้อของจริงๆ ต้องไปซื้อของที่มันอยู่ในนอกเวลา ไม่ได้อยู่นอกเวลาเนาะ แต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง จบนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เอาละครับ นี่คือภาษาลิเกนะครับ ในเรื่องของภาษาลิเกวันละคำแบบฉ่อยๆ กับคุณากรนะครับ นี่คือความสนุกของเรานะครับ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ รับรองตื่นเต้นเร้าใจแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ